สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาล ศาล และศาล ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงรายงานของคณะอนุกรรมาธิการ ที่ได้นำเสนอต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการจัดหมวดหมู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการเพิ่มเติมจากตอนก่อนหน้านั้น ในตอนนี้ผมจะได้พูดถึงปัญหาการจัดหมวดหมู่เป็นการเพิ่มเติมต่อจากตอนที่แล้ว ซึ่งพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ ท่านผู้ชมครับ คณะอนุกรรมาธิการได้ศึกษาและรายงานว่าการแยกเอากระบวนการบางอย่างซึ่งเคยอยู่เป็นส่วนหนึ่งและอันหนึ่งอันเดียวกันกับกระบวนการนิติบัญญัติ ออกมาเพิ่มเป็นส่วนใหม่ขึ้นในหมวดรัฐสภา เช่นการแยกการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญออกจากการตราพระราชบัญญัติทั่วไป พร้อมกับกำหนดในเรื่องของการควบคุมการตรากฎหมายที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ และการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินขึ้นเป็นอีกสี่ส่วนต่างหากนั้น นอกจากจะทำให้กระบวนการนิติบัญญัติที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญไม่สอดคล้องกลมกลืนกันแล้ว ยังเป็นการเปิดช่องให้ศาลซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการเข้ามาแทรกแซงหรือถึงขั้นควบคุมกระบวนการตรากฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างเต็มที่อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกระบวนการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งบัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญและศาลฎีกามีอำนาจเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญต่อสภาผู้แทนราษฎรได้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน และบังคับให้ส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้วทุกฉบับไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ซึ่งก็ไม่เคยมีมาก่อนเช่นกันเป็นต้น องค์ประกอบของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถึงแม้จะยังมีสองสภา แต่องค์ประกอบและที่มาของสมาชิกวุฒิสภาไม่สอดคล้องกับหลักการในมาตราสามที่ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา เพราะในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ได้บัญญัติให้สมาชิกวุฒิสภาจำนวนประมาณครึ่งหนึ่งหรือ เจ็ดสิบสี่ คนมาจากการสรรหาและคัดเลือกของคณะบุคคลเพียง เจ็ด คน โดยไม่ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงแต่งตั้งแต่กลับให้มีอำนาจค่อนข้างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจในการลงมติถอดถอนนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้นำประเทศ เป็นตำแหน่งที่ต้องมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง รวมทั้งเป็นผู้ถวายคำแนะนำในการให้รัฐมนตรีดำรงตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่ง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าหากนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง ก็มีผลทำให้รัฐมนตรีทั้งคณะ ต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วย ท่านผู้ชมครับบทบาทและอำนาจของศาลในระบบการเมืองการปกครองของประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ในทุกๆมิติรวมกันแล้ว มีจำนวนถึงประมาณ ห้าสิบ มาตรา ซึ่งคิดเป็นร้อยละสิบหกของจำนวนมาตราในรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ บทบัญญัติเหล่านั้นนอกจากจะอยู่ในหมวดศาลโดยเฉพาะ ซึ่งมี สามสิบสอง มาตราแล้ว ยังได้บัญญัติไว้ในเกือบจะทุกหมวดที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดรัฐสภา หมวดคณะรัฐมนตรี และหมวดองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าศาลตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ นอกจากจะอยู่ในฐานะที่จะตรวจสอบและควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร รวมทั้งอำนาจที่สี่ได้โดยตรงแล้ว ยังสามารถเข้าไปใช้อำนาจบางส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติ บางส่วนของฝ่ายบริหาร และเกือบทั้งหมดขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่ององค์ประกอบและที่มาอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ห้าในเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาจากศาล ประธานศาลฎีกาและประธานศาลปกครองสูงสุด เป็นสองในห้าคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เหลืออีกสี่คน ห้าในเจ็ดคณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้งมาจากศาล ห้าในเจ็ดคณะกรรมการสรรหาผู้ตรวจการแผ่นดินมาจากศาล ประธานสามศาลเป็นสามในห้าคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการปปช ห้าในเจ็ดคณะกรรมการสรรหากรรมการตรวจเงินแผ่นดินมาจากศาล ห้าในเจ็ดคณะกรรมการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมาจากศาล และสามในเจ็ดคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภามาจากศาลเป็นต้น นอกเหนือจากการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง หรือแม้แต่ศาลอุทธรณ์แผนกคดีเลือกตั้ง ก็มีอำนาจเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาล ศาล และศาล ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ